นึงนะครับในวงการบันเทิงเมื่อวานนี้ที่ออกมาแจ้งชี้แจงนะครับว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า ก็คือแรปเปอร์หนุ่ม ที เจ นะครับ UrboyTJ นี่แหละ
Your boy ทีเจ
โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะครับเขาบอกว่าได้ทำการตรวจ เอ ที เค ผลออกมาไม่พบเชื้อก็เลยไปทำงานตามปกติในช่วง สิบโมงเช้า หลังจากนั้นเนี่ยมีอาการคันคอในช่วงค่ำจึงได้ทำการตรวจ
อืม
เอ ที เค ซ้ำนะครับตอนประมาณ สี่ทุ่มก่อนจะออกไปแสดงคอนเสิร์ตนะครับก็เลยพบว่าเอ้าผลกลายเป็นบวกจึงได้ไปเข้าตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ นะครับก็ได้รับการยืนยันผลตรวจว่าเป็นโควิดนะครับก็ได้เข้าการกักตัวตามมาตรการการรักษานะครับแล้วก็งดกิจกรรมทุกอย่างเลยนะครับเขาบอกว่าเพื่อความมั่นใจและความปลอดภัยทางศิลปินและทีมงานได้แจ้งให้ทางผู้ใกล้ชิดก่อนหน้านี้และผู้เกี่ยวข้องเนี่ยแหละได้ตรวจหาเชื้อและกักตัวตามมาตรการความปลอดภัยแล้วนะฮะอืมก็ยังมีอยู่เรื่อยๆนะครับในวงการรวมไปถึงคนทั่วไปก็เชื่อว่าก็คนใกล้ตัวแหละเดี๋ยวนี้มันใกล้ตัวมากเลยนะครับการติดโควิดเช่นเรารู้จักกับเพื่อนกันอยู่อย่างเงี้ยนั่งจับเล่นกันอยู่อย่างเงี้ยนั่งใกล้ๆกันอย่างเงี้ยปรากฏเอ้าตกสายเป็นโควิดคนนี้
ตรวจ ตรวจสิบโมงไม่เจอ เจออีกทีสี่ทุ่มเจออีกนะฮะ
อืม อืม
อันนี้คือภายในวันเดียวเลยนะฮะต้องบอกว่า
ภายในวันเดียวมันก็เจอกันได้ก็ดูอาการตัวเองดีๆแล้วกันนะฮะเดี๋ยวนี้มันอาจจะมีแค่ระคายคอคันคอไอกระแอมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ต้องระมัดระวังนะ